แม่ส่งค่ะแม่ส่งพี่น้องผูปันแฮงของป๋ายแสงแบบเรดิโอ FM 99เฮาค่ะกูกกกูก๋นกุติกกตังตะมอทางแสงค่ะออมื้อนี้เป็นวันที่15เดือนธันวาคมปี2 2 1เป็นวันอังคารค่ะในวันมื้อนี้ในตอนาสงขาวตเมืองเฮาค่ะและางแฮนข่าวงาวลายโหที่มาเปิ้นพาพนพี่น้องเฮาในค่ะ ออนดาวสุดในเฮาคามาถ่อมด้วยข่าวง้าวโหในกําเหลียวในคาเฮาคาก็ด้วยแลนลินค่ะเนาะคาในก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ไทยคะาขี่ม้าสิเอาแลเอาคมลมจ้อมแลนลินว่าในป่นมาเมื่อวันที่14เดือนธันวาคมปี2021เจ้าหน้าที่ไทยขี่มาเอาคมลมจ้อมแลนลินไทมานีแม่สอดเมียวดีเปิดตาี่เฮกลางก้นลักหลอมเข้าเมืองว่าในเอาในเดือนธันวาคมที่10ปี2 2 0 ดอดถึงเรือนทนที่หาเปี2ยนสอเห็นเศร้าเอศในเจ้านาตีไทยที่เลยก้นเขาเมืองอ่เจอมหมายมีอันหลักหลอมเขาตั้งเจตอนตากในมีอยู่8ปดปากเศ้าสี่กอะไหนค่ะเป็นผู้ใจสี่ปากเกิบกอและผู้ยิ่งสาปาก34กอปย่กระยอกก็นอ่อนหลักเขาเมืองเศ้าเกอก็วันไหนค่ะอข้อมูลอันในเลปึงอีงามาที้องการข่าวผู้ต่อยหอกออกไว้ค่ะ ลูกดีนเสก็มในห้อคาเทอออนพีน่นองคา่ะมาทอมด้วยข่าวเงาล้องในค่ะผู้ป้ายเพ่ปังตึ้งเมืองย่างเหลียงปองมากขึ้นเลยหันเฮินเย่ตัวเจ้าเก่าลู่เหลียวไฟใหม่มีปากก้นตายอันตู่อันเนา่าหมักมือหมักมือลงกว่าเสงว่าจังหนังไหนพ่องมือปังตึ้งเย็นกว่าโจเข้าปีนองเมืองปายขนดปีนองก้นปลายเพปังตึง้งเวงดี ดีมอโสโกระเนาะตีโมกเสือเขาอ่อนกันป้องมากด้วยคึนืนเฮินเยตัวเจ้าเก่าเผื่อว่าป้องมากคึืนด้วยเฮินเยตัวเจ้าเก่าย่าซ้ำหลยหันเป็นกองขี้เต่า มังหลังลูกก้อยซัมพออ่ำเลอสังมังเฮิร์นไน่าเปิ้นหลักพอเฮิรนสีเอาโคกของอันมีกาคันกว่ามังลังก็ถูกก้อยไวในคาะถูกยัาถูกก้อยไวว่าจังไนเลือเซนนนั่นแก่หมกาซําไลหันปา้าตตายก้นอันตู่อันเนาซัมปอหมักมีหมักมือลงกว่าเสงในค่ะดีเมืองย่างเหลียงไนตับแกดแขกก้นเมืองเขต kpdf และดั้งตับซึก จิมอำนาจจากกาจามาอาลาเขาเป็นปางตึกกันมากเข้าด้านซองเลินไปจำสามเลินค่ะฝ่ายก้นเมืองเลยลูกตายอําแต้มหาสิบก่อค่ะเนาะก้นเมืองแสนปลายเลยปลายเพวาจังไหนคะออย่อนเปิลมีล้งลดซุ่มดำหนาแลโพน้ำฝ่ายศาสนาอีกรลยฝ่ายง้ําเย็นเขาตุ้ย้อนให้เกินลือปั่นปังตึกโจเขาก็ไหนแรตักบแข่ก้นเมืองยางเหลียงี p d f ออกลทธิ์ปืนผาวาแต ดเดเรวาเตกึดขนาดเตกึดไว้ปังตึกโจเขาก้วยกาวายเยื่องอ้านตัดเตตึกโอตึกดอเป็นของสีซึกของสีซึกเสีปกป๋องวานเมืองฝัตรด,ดิโมครีสีแด่อ่าปัญหายปินนงก้นเมืองไหนก่อให้ฟังสตีอยู่กินกว่าตาห่มลมห้างไผ่ห้างมันหวาจังไหนคะ่ะอ๋อค่ะ พี่น,น้องค่ะถขาโหเนี่ยเป็นเสื่อพองค่ะปอกเึ้ื่อนเฮิรเยก่อเฮินเยในถุงยากอยถูกไฟไหม้ไหว้เกล่มกะ้าไหลหันป้าขับตัวก้นตายซัําปหมากมีหมักมือในคะเนาะแค่พังก้นตายก็มีไหวขนาก้อยกาวาคําเอานี่ป้านหนคเนะคขะข้อมูลอันนเลยปื้งอิงเอามาดีคล้องการข่าวเงาหางเสงใต้ออกว้ค่ะ ออค้ลูกดีข่าวอันเนเสกสาําในซาเฮาคามาตววเมืองไตฮาค่ะนะเนาะเงาลายก้นปายเพดีในเมืองไตเป็นจึงหืมีจึงหือเนี่ยค่ะในกอก,ก้นปายเพศซึกตีเกซีปอกเฮินัน่งอําไปั้านอุ่นซํมปอดเลยมากขึ้นยาวเนี่ยค่ะวันสองวันบ้านในเสียงกองย็ยงลงนลงสีก้นปายเพศซึกตีเกซีกําพองอ่อนกันปอกเฮินเยย้อนไมใจตาผกซอมโซนห้นะาไมใจโวกว้วยอันกึดไว้ตั้งนองตั้งหลัง ก้วยกาป้องมืออ่าไปเต็มขึ้นค่ะไล่อ่อนกันปอกมาสนอนเศร้าติวัดยองค้นหวาจังหนังในวันที่สิเลือนโทนหกเปี2ย2สองเห็นเศ้าเอ็ดย่ํหกคำก้นวานมอวานหน้าพักา่า คุมลมเมืองกาวจอไหนออนกันไปมาสอนไว้ตีวัดสุวรรณเสรีห้องค้ําในเวงเกซี่ขนย่นเงาลายในปื้นตีไปเมลองนิมเชาเย็นปังตึกตึก,ตกสืบเป็นอยู่เทียงว่าจังไดผู้จ้อยเทียมก้นไปเพซึกตเกีก็หนึ่งลาติโพยฮอกว่า เมื่อว่ากลางไหนอ่อนกันป้องมือกันตั้งนําค่ะเราอ,อว่าถึงมาตามคําในจึงอ่อนกันป้องมากขึ้นตีก่องกาพรองค่ะย่าเหลียวตีก่องคําในเดมีไว้โหก้นสามปาก8ปเบมกอค่ะตีก่องป้องอดสองลักได้กอมีเหมือนเก่าไว้ปังตึกไปเย็นเมื่อว่าในแหนสองฝ่ายตึกเป็นปังตึกกันอยู่ตั้งฝ่ายปุ่นวานอิดในคณะวนันเดกว,ว่าตั้งฝ่ายปุ่นวานว่าจังหนงในไหนค่ะ ก้นหวานเจอปลายขึ้นมาตีเวงเกศีลาดวาก้นหวานเจอปลายมากขึ้นในเวงเกศีลาดว่านอกเหลือปางตึกในเถินหิมหวานเหยาวาย้อนเปิดจะมีบกองกลางเขาต้งหนึ่งเขาจำในวานหนาแลจังแรอ่อนกันปองมากขึ้นตีในเวงเกศีวะจังในก้นปลายเพศซึกขนอันปลายมาอซอนตีเกศีลานเนเทียงว่าเฮ้าคาเดกคออาหพัดนอนดีเฮินเย่ค่ะโกคาอ้อ บ่ว่ากลางค่ำมาในกัวซึกเข้ามาห้องกว่าค่ะยามเหลียวก่อตึกงากันยื้อกันอยู่ในพื้นตี้เฮาค้าในอ๋อเป็นไซสซึกลาดกว่าลาดมาค่ะออปยอกอตั้งปอดหอ้องกอตึกเถมเฮียงซึกเถงอยู่ว่าจังหนังในได้เอาวันที่1เดือนธันาวาคม2 2 1นั้นมาต่อถึงยาเหลียวมีข่าวต่าง เเลวาต่อถึงแต่เอาวันที่หนึ่งเหลือนทนหกปวสองเห็นเศ้าเอนั่นมาต่อถึงย่ําเหลียวมีข้าวตาวสิบวันไปในซึ่งอาศีษย์แอในตั้ง s อ p เปลี่นปังตึกกันมาได้เจอเวงเกซสีห่าวห,าห้งๆงเฮ็ดให้ยกยคนเมืองในปืนตีต่างปอดเมืองเกาหนองซ่อมแหลโคป่งเจอในขานอเลออนกันไปเพศจํสามเหงว่าจังไน ข้อมูลอันเนเลยปึ้งอีมาที่ห้องการขับพุดในห้องออกไว้ค่ะออกค่ะลูกดีข่าวอันเนยเสกับในที่ออนพี่นอกค่ากับทอมด้วยข่าวงาแทงโหนึงนค่ะเนาะค่ะในกอตอนดาพี่นอกค่าที่อันใกล้กว่าตาไปตด้ในก็ให้ฟ้าสตีกันค่ะเนาะก้นวานปังหลงนาตูเหยี่ยมย่ามักพองกว่าโซนว่าจังหนังในเมื่อวันที่11เดือินโทนวาปิดส2งเห็นสเทาเอดยามไว้วันหมกสองมองไปผู้ใจก็นหนึ่งอายุมาสมสิบค่ะเนาะก้นวานปังหลงเอิงปังหลงกอดโซนเซวและเหยี่ยมย่หมัก หางก้างไหวแตกพ่องใส่มั่นใจและมะใจพาวแหงย่ำเหลียวเลยส่งย้อยหย่าโตวไว้ตี้ห้องหยาสีปอลุงปางหยันณะเตียมหปอปอ c o m m o d i t จอยเทียมกวนไปเพืชศึกดินน้ำโตละตี้พอ่อยฮอกว่าเป็นก้นวานปางหลงกว่าเฮ็ดสเสียและเยี่ยมย่ามักแย่เหลียวอส่งยอยาโตวไว้ตสีป้อ,อยาวทงลองนึงหนแค่ปันฟังถึงกวนเมืองเฮาขาว่าอองตีเขาใกล้เป็นปังตึกนั่น ตีอันเขาใกล้อยู่เจ้านั่นหนมันอ่ำลีกว่าสีอิจโกเห็บยมหาม,มากว่าจากไหนก้นปืนตีตั้งนำตูใ้ในข่ะน้อกล้มีลองเห็บยมหมากพ่องก่อเฮให้เฮดสนหมากอันหางกลางไว้นั่นกออ่ำมีซึกจุ่มไหลกว่าเพียวแปดนะคะเป็นหมากจุ่มไหลหางกลางไวก้กออ่ำโหว่วไหนคะอ๋อ ก้นเมืองปึนตีปอดปางลองนำตัวก้อหนึ่งลัดติโพดแต่ฮอกว่าปางตึกกำไหลปอกไหลอันเป็นมาจั่งนั้นอ้ำว่าซึกจุ่มไหลเข้ายื้อกันอยู่เข้าอ้ำตอนเพียวหมากอันเขาฝังไว้แหน่ค่ะเนาะอองตีอันเขาฝังไว้เจ้านั่นกอลึมย่อยอยู่แหน่ว่าเนาะกำลืนมาแหน่ก้นเมืองก้อเหยียบย่าจู้เข้ายื้อกันได้ในก้นในเอิงเฮาค่ะแหน่เหยียบย่ามากมีหลายก้อเย่าว่าจั่งได๋เมื่อวันที่20เดือนธันวาคมปี2521ยามไหว้วันเหมาะ2:00น.ป้าย ใจเหล่าใส่อายุศร้าหาปีผ่ายย่าหมักฟังลิ้นเนื้อเส้นตั้งอันมีตั้งฝ่ายตกวานปางหัดอื่งปางลงเจวิ้งนำตูเจตอนเอาเจวิ้งนำตูขนอหมักแตกเตือดใส่จอมขามันใจหนขะ เมื่อวันที่16เดือนธันวาคมปี2521ยามกลางวันหมอ12:00น,นั่นกอจ้ายซานอายุเล35ปีขนาดและตั้งแม่นางมันก้นวันปางหลงกว่าเฮ็ดสนตั้งวันนําเมาอันมีฝ่ายตกวันปางหลงฝ่ายของวันเยโอในจะเวงน้าโตกว่าเยี่ยมยามมักแดดตืติศใส่ใจสายซานลูกตายทั้งตีแม่นางเลยรับมาเจ็บ่ค่ะเมื่อวันที่9เดือนธันวาคมปี2521ยาม ยามโหคํามอก5:00นค่ะเนาะนั่นก็ชื่อห้องว่าใจอายแต่อายุไล่21ปีกว่าไทโซนอันมีฝายตกวนัน3ค่ะยานวันมอก1ลักปายในเอิองเมืองหมูจ่จะเว้งนําตัวใจดอนแกอกแม่จึงใต้ป้อทองมันใจเหยียมยญาหมากฟังเล่นลูกนึงแตกเตอใส,ส่เเลยตายทางตีหนังเก่านะคะ อ๋อค่ะพี่น้องค่ะเมื่อเลียวก็เดียเด๋ยวเลยว่าเป็นข้าวฝนยเย่าเนาะตอนแต่พี่น้องค่ะมังเจ้ก็เดีวกว่าหาเฮปพาฮังเจนเนจอมป่าจอมเถื่อนกอบแค่นตอฟังสติกันนำนำเสก้ํานะค่ะคอมมอนอัน,นี้ก็เลยเปิงอิงออามาดีครองการข่าวโพดไ่ฮอกออกไหววัวนใน่ะอยืนจมพี่น้องค่ะกูก็กูก้นที่หับถมปันเอ็นปันแห้งค่ะเนาะยอดให้อยู่ลีกินวาในรถเพกกัน Google, กูก็เสก้ำขาอ